สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง การขัดปืน เตรียมผิว ก่อนที่จะ รมดำนะครับ ก็จะใช้ สิ่วขึ้นสนิมเนี่ยเป็น ตัวสาธิตแทนปืนแล้วกัน มันก็เป็นเหล็กลักษณะเดียวกันคือเป็น เหล็กกล้า ก็สนิมก็จะเห็นว่ามันก็จะ ขึ้นค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะแทนปืนที่มันขึ้นสนิมเยอะๆ เป็นสนิมขุมแล้วอะไรแบบนี้คือนี้ก็จะเห็นว่าสนิมเยอะละ อย่างเงี้ยคือเป็นสนิมขุมละ กินลงไปในเนื้อเหล็กละ เดี๋ยวก็จะมาสาธิตให้ดู เริ่มตั้งแต่แปรงทองเหลือง กระดาษทรายหยาบ จนถึงละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก่อนอื่นเนี่ยใน คลิปนี้ก็จะ คุยก่อนว่า ถ้าปืน มันกินไปถึงขนาดเป็นสนิมขุมแล้วเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ฝันว่าจะขัดจนมันเงาจนมันไม่มี รอยอะไรเหลือเลย โอ้แล้วปัดเงาให้เงาวิ่งวิ่งเป็นแบบ อะไรอย่างนั้น มันทำได้แต่มันทำยากยากมาก เสียเวลา แล้ว ถ้าเรา ขัดเอาสนิมเอารอยสนิมออกไม่หมดเนี่ย มันจะไม่สวยด้วย ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าถ้าปืนมันถึงขนาดเป็นสนิมขุมแล้วเนี่ย อย่าพยายามฝันว่ามันจะเงาจะไปทำให้มันเงาหรือว่าอะไร เอาแค่พอสมควร แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ปืนเนี่ยที่มันออกมาจากโรงงานเนี่ย ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ปัดเงาอะไรมานะ เขาก็จะขัดมา ด้วยกระดาษทรายเนี่ย เบอร์ประมาณ 240 360 เป็นอย่างมาก เขาไม่ได้ทำให้มันเงาโหจนแบบเป็นกระจกอะไรหรอก เพราะมันพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย มันไม่สวย พอไอ้ปืนเงาเงาเป็นกระจกอะไรเนี่ย มันไม่สวยเขารู้แล้วล่ะ ว่ามันไม่ค่อยสวยอะ่ะ นอกจากปืนลูกโม่บางรุ่นรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีทำแต่ว่าพอมาสมัยใหม่เนี่ยเขาบอกโอ้โหมันเสียเวลามาก ก็เล่นจนแบบโคอะเจ๊งอะที่มันนั่งขัดปืนไพทอนขายอะ ค่าขัดมันเสียเวลามาก แล้วสุดท้ายมันก็ไม่สวย แล้วก็ไม่ทนด้วย ไม่ทนสนิมด้วย ถ้ามันเป็นเงากระจกเนี่ย ดังนั้นผม จะบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยนะ ที่คุณจะต้องไปขัดจนถึงโหเป็นขนาดว่าจะเป็นเงาอะไรอย่างนั้นนะต่อให้ปืนมันนั่นก็เหอะ มันไม่สวยขึ้นมาหรอก เอาแบบที่โรงงานเขาทำอ่ะพอแล้ว ซึ่งปืนออโต้หรือว่าปืนสมัยนี้ส่วนมากก็คือขัดกันอยู่ประมาณเบอร์240 360เนี่ย มันจะเห็นเป็น ลายเส้นของการขัดของกระดาษทรายที่เขาขัดเนี่ย แล้วมันจะทำให้ปืนอ่ะดูมีมิติ ดูสวยดูเป็นโลหะ มันจะสวยกว่าไอเป็นเงากระจกอะไรแบบอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะสำหรับปืนที่มันมีรอยสนิมเนี่ย ถ้าเราขัดแค่เนี้ยเบอร์240เนี่ย มันจะพลางรอยสนิมแต่ถ้าคุณไปขัดจนเงาแวบนะโอ้โหคุณต้องเอาสนิมรอยสนิมนี่ออกให้หมด เพราะถ้างั้นมันจะเห็นเลยว่ามันมีรอยสนิมซึ่ง ถ้าจะขัดเอาจนหมดเนี่ยบางทีสนิมมันกินลึก ขัดกันเป็นวัน เป็นหลายวัน มันยากแล้วมันก็ออกมามันก็ไม่ใช่ว่าจะสวยนะขัดไปขัดมามันก็เละอะตัวหนังสือหายหมดดังนั้นเอาที่มันพอสมควรแก่เหตุนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าเฮ้ยเรามันทำได้ประมาณนี้แล้วมันจะง่ายง่ายแล้วมันออกมาสวยด้วยมันออกมาดูดีด้วย นะครับก็เราเข้าใจตรงกันในประเด็นนี้ก่อนว่าเอาขัดแค่พอสมควรพอ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปต่อไปก็จะขัดทีละขั้นตอนก็คือขัดไอซิลเนี่ยแหละให้ดูว่าขัดแต่ละขั้นตอนเนี่ยผลมันออกมาเป็นยังไง นะครับผมขอบคุณครับ รอคลิปต่อไปครับ